หนูจะยกเลิกสัญญาเพราะหนูไม่อยากทำคอนเทนต์นี้ หนูไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไม หนูต้องร้องไห้คือ
ด้านนุ่นดำดงหรือนุ่นเนตรชนก ไม่ปล่อยให้มีดราม่านานได้ออกมาชี้แจงในมุมของตัวเอง
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ คือ เรื่องนุ่นเนตรเทงาน ดังแล้วเทงานนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษนะคะ ขอโทษทางผู้บริหารแบรนด์ แล้วก็ขอโทษทางพี่เฟิร์นนะคะสำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น คือเรื่องของเรื่องนะวันนั้นนะคะ ก่อนหน้าวันนัด คือวันที่สิบ วันที่สิบนุ่นได้ไปงาน เอ่อ งานลิเกค่ะ และระหว่างเล่นลิเกมันมีผื่นขึ้นที่หลัง พอกลับมาบ้านหนูก็เลยกินยาแก้แพ้ไป เพราะว่าหนูกลัวเป็นไข้ มันขั้นเนื้อขั้นตัวเป็นผื่นด้วย หนูก็เลยกินยาแก้แพ้ไป แล้วก็หลับ หลับลึกเลย หลับยาวเลย แล้วก็สะดุ้งตื่นมาอีกทีตอน ตอนหกโมงกว่าๆ เกือบๆทุ่มหนึ่งของวันที่สิบเอ็ด คือวันนัดเลยค่ะ หนูก็เลย หนูก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็คือแบบมีคนติดต่อหนูมาเยอะมาก แล้วหนูไม่มีใครติดต่อหนูได้เลยค่ะ แล้วก็ด้วยงานมันคลาดเคลื่อนเวลานะคะ หนูก็เลยรีบส่งไปหาพี่เฟิร์น ส่งไปขอโทษเขาว่า แล้วก็บอกเขาไปตรงๆว่าหนูเพิ่งตื่นเนี่ย หนู หนูเพิ่งตื่น หนูกินยาแก้แพ้ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งไปขอโทษเขาตอนนั้นเลยนะคะ แล้ว อ่า จริงๆแล้วคือหนูอะไม่ใช่ว่าดังแล้วเทงานอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ คือหนูไม่มีเจตนาเลยสักนิดนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่มีเจตนาเลยนะคะ กับการเทงานทิ้งงาน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะวันที่สิบเอ็ด สำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น มันเป็นความผิดของหนูเอง คือเรา เรา เรา เราหลับโดยที่ไม่มีใครติดต่อเราได้เลยนะคะ มันเป็น มันเป็นความผิดพลาดของ ของตัวนุ่นเองนะคะ ขอน้อมรับไว้แต่เพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจนะคะให้หนู ให้หนูร้องแกล้งร้องเลยเหรอครับ พี่เฟิร์น หนู คือเอาจริงๆนะ หนูไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไม หนูต้องร้องไห้ คือหนูไม่อยากฟัง หนู หนูว่าไม่อยากอัดคลิปอย่างนี้ดีกว่า หนูก็ คือหนูไม่อยาก หนูไม่อยากอัดคลิป หนูไม่อยากอัดคลิป ลง แล้วร้องไห้ แล้วมาขายโปรกูต้าอีก หนู หนูก็เลย หนูก็เลยว่า อืม คือแล้ว แล้วคนก็มาด่าหนูว่า ดังแล้วยกเลิกสัญญา ทั้งที่หนูจะยกเลิกสัญญาเพราะหนูไม่อยากทำคอนเทนต์นี้ เออ หนูไม่ร้อง <laughs> หนูไม่รู้ว่าหนูจะ ร้องทำไม แต่จะให้หนูไปนั่งร้องไห้ อัดคลิปแล้วบอกโปรกูต้า หนูต้องทำอย่างนั้นไป ทำไม ไม่ใช่ทุกคน หนูต้อง หนูจะต้องอัดคลิปร้องไห้อีกแล้วเหรอ คือ คือใน ในความคิดของหนูที่พี่เขาบอกอะ ว่าให้หนูอัดคลิปแล้วร้องไห้อีกแล้วเหรอ คือในความคิดของหนูคือหนูทำไม่ได้ คอนเทนต์อันนี้อะไรอย่างเงี้ย คือหนูทำไม่ได้ หนูก็เลยแบบว่า พอเงียบคนก็ด่าหนู พอหนูพูดคนก็ด่าหนู หนูก็เลยไม่รู้ว่า ว่า คือจะให้หนูไปนั่งร้องไห้ ไปนั่งร้องไห้แบบ ไป ไปนั่งร้องไห้แล้ว แล้ว แล้วคือ เอ่อ มีโปรอันนี้นะคะ นู่นนี่นะ อะไรเงี้ย หนู หนูแค่มองว่าหนูทำไม่ได้ เห็นปะ พอหนูอธิบายว่าหยุดเถอะ หยุดเถอะ หยุดเถอะ คือหนูแค่ อ่ะ ทุกคนมองง่ายๆว่า คือเขาให้หนูอะร้องไห้แล้วบอกโปรชดเชยขอโทษ หนูก็เลยรู้สึกว่าคอนเทนต์เนี่ย หนูจะร้องไห้ ร้องไห้ถ่ายคลิปลงแล้วบอกโปรกูต้าทุกคน หนูว่าหนูเอาดราม่ามาขายของให้ลูกค้า